คือถ้าเทียบกับรุ่นรุ่นปัจจุบันมันก็โอเคนะไม่ได้น่าเกลียดอ่ะดูดิเรามาดูภาพต่อไปอันนี้เป็นเลนส์หลักนะฮะเมื่อกี้เป็นเลนส์หลักเนาะอันนี้ก็เป็นเลนส์หลักเช่นกันเรามาดูนะ ต่างกันตรงไหนวะเผลอๆผมว่าอาจจะชอบสิบเอ็ดมากกว่าด้วยซ้ำเนี่ย
You serious?
มาแบบชิวๆสบายๆ โอเคครับวันนี้ครับผมจะมาทำคลิปครับสรุป iPhone สิบเอ็ด เอ่อในคลิปจบกี่นาทีก็เท่านั้นแหละนะ ก็ เรื่องของสเปคเนี่ยผมจะแปะไว้แล้วกันเนี่ยเดี๋ยวแปะไว้ละ อ่าโอเคนะ ผมจะไม่อธิบายอะไรมากเพราะว่าเรามาสรุปการใช้งานจริงกันเลยดีกว่านะครับ เหตุผลเหตุผลที่ผมเอ่อทำคลิปนี้ก็เพราะว่าผมซื้อ iPhone สิบสาม Pro แล้วนะฮะ ก็ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างของ iPhone 11 ที่มันยังไม่ตอบโจทย์เราสักเท่าไหร่นะครับก็ เข้าเรื่องดีกว่า เรื่องของดีไซน์แล้วก็เอ่อน้ำหนักตัวเครื่องของ iPhone สิบเอ็ด เนาะ เดี๋ยวไอ้มันอาจจะหยาบไปนิดนึงสำหรับไอ้คำอธิบายคือมันมันหนักจริงๆครับสำหรับ iPhone สิบเอ็ด เครื่องนี้นะ โอ้โหรถมันแรงเหมือนโกรธใครมานะไม่รู้จะได้ยินเสียงรถข้างนอกหรือเปล่าคือมันหนักจริงๆครับสำหรับมือถือเครื่องนี้ครับคือถ้าเทียบกับ iPhone สิบเอ็ด เอ้ย สิบสาม Pro เนี่ยมันหนักมากมันหนักพอๆกันเลยนะฮะคือไม่รู้ว่ามันหนักด้วยอะไรนะ iPhone สิบเอ็ด เนี่ยแต่ผมก็รับได้ถ้าเทียบกับประสิทธิภาพเพราะว่าขนาดหน้าจอมันก็ หกจุดหนึ่ง มันก็อันตะเล็กน่ารักพอดีมือสำหรับผมผมก็รับได้อันนี้อันนี้แล้วแต่คนนะแล้วแต่ความชอบแล้วก็แล้วแต่ความถนัดด้วยเอาเรื่องต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ เอ่อจอแสดงผล และแสงสว่างหน้าจอนะครับก็ iPhone สิบเอ็ด เนี่ยเอาไปออกแดดไม่รอดผมพูดตรงๆว่าไม่รอด
お前はもう死んでいる。何？
ขนาด iPhone สิบสาม Pro ผมต้องเปิดแสงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อทำให้มันสู้กับแสงแดดได้ คุณก็คิดเอาละกัน ซึ่ง iPhone สิบสาม Pro เนี่ยแสงสว่างครึ่งนึง ก็คือแสงสว่าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเท่ากับสูงสุดของ iPhone สิบเอ็ด แล้วผมต้องเปิด สิบสาม Pro อ่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อสู้แดด iPhone สิบเอ็ด เนี่ยไม่รอด ไม่รอดแน่นอนโอเคครับไปเรื่องต่อไปกันดีกว่าอย่างรวดเร็ว แบตเตอรี่การใช้งานเนี่ยอ่าโซเชียลมีเดียเนี่ยอ่าเจ็ดชั่วโมงสบายๆเนาะไม่มีปัญหาอะไร ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะเรื่องความร้อนก็ ไม่มีก็แค่เล่นโซเชียลมันจะไปร้อนได้อย่างไรเรื่องต่อไปกันเลยดีกว่าอ่าเรื่องของเกมเนี่ยมันจะมีอยู่สอง สองกรณีกับเกมเบาๆอย่าง อาร์ วี มันจะลดไปแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย เอ้ยไม่ใช่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เออมันจะสามารถเล่นได้ยาวนานถึง สี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เรื่องของความร้อนเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะผมเล่นแล้วแม่งไม่ไม่เคยไม่ไม่ร้อนอ่ะ ไม่ร้อนเลยอ่ะเว้นแต่คุณไปเปิดแสงสว่างหน้าจอสุดให้มันเนี่ยคือเออไอจอ iPhone 11 เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของแสงสว่างหน้าจอสุดและแบตไหลนะฮะเอ่อถ้าเป็นเกมหนักๆนะฮะอย่าง Genshin Impact เนี่ยเกมที่เรารัก เกมที่เราห่วงใย เกมที่เรา <laughs> ซึ่งเออเกมเนี่ยผมบอกเลยนะ ผมปรับปานกลางแล้วก็ frame rate หกสิบ เนี่ย กระตุกยังกระตุก แล้วได้ภาษากับการปรับสุดคือไม่รอดแน่นอน ซึ่งไอการที่ผมบอกว่าไอไอเกมเนี่ยมีอาการกระตุกก็คือมันมีอาการเฟรมฉีก แล้วก็ frame rate drop อันนี้ผม test ด้วยพัดลมนะ เปิดเบอร์หนึ่งเออกู test โหดมาก <laughs> test โหดมาก ถ้าเล่นอยู่ในแอร์เนี่ยมัน ถามว่ามันจะมีอาการกระตุกไหมก็ผมก็ตอบว่ามีนะครับ แต่ว่ามันจะมีน้อยกว่าอ่ะสมมุติผมอ่ะสมมติผมเล่นอ่า Genshin หนึ่งชั่วโมงเนี่ยมีอาการกระตุกสักสิบครั้ง ในตอนที่เล่นพัดลม ถ้าเล่นในแอร์เนี่ยมันก็จะมีอาการกระตุกสักสามครั้ง คือเห็นผลชัดมาก ซึ่งอ่า ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยเขาลดไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแบตเนี่ยอยู่ได้ราวๆสามชั่วโมงต้นๆลดเยอะสุด เท่าที่เห็นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะเนื่องจากอันนี้ผมลองสมัคร ไอ ดี ใหม่มาเล่นก็คือเล่นมันจะมีพวกเนื้อเรื่องคลาสสิกอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบตไหลไปถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใคร เข้ามาทำ quest ตีมอนแล้วก็ฟาร์มของอ่ะถ้าทำแค่นั้นมันก็ลดราวๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะก็ส่วนเรื่องความร้อนเนี่ยไม่ต้องสืบแบบร้อนฮะ ร้อน เรามาพูดถึงเรื่องของภาพนิ่งกันดีกว่า ผมให้ให้คุณดูว่าอันไหนเป็น iPhone สิบเอ็ด iPhone สิบสาม ฝั่งซ้ายจะเป็นของ iPhone สิบเอ็ด และฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นของ iPhone สิบสาม Pro นะฮะ ผมไม่ดู detail จากที่ผมดูผมแยกไม่ค่อยออก อันนี้ผมพูดจริงๆนะ แยกไม่ค่อยออก แสงสว่างมันต่างกันเนี่ยเอ้ยมัน ไม่ค่อยต่างกันน่ะดูดิ คือถ้าเทียบกับรุ่น รุ่นปัจจุบันมันก็โอเคนะไม่ได้น่าเกลียดอ่ะดูดิเรามาดูภาพต่อไปอันนี้เป็นเลนส์หลักนะฮะเมื่อกี้เป็นเลนส์หลักเนาะอันนี้ก็เป็นเลนส์หลักเช่นกันเรามาดูนะ ต่างกันตรงไหนวะเฮ้ยต่างกันตรงไหนวะ อืม เผลอๆผมว่าอาจจะชอบสิบเอ็ดมากกว่าด้วยซ้ำเนี่ยเออการเบลอเนี่ยเฮ้ยอันนี้เบลอเนียนกว่าเพราะเซนเซอร์มันใหญ่กว่าเนาะเรื่องของเบลออาจจะชนะไปแล้ว iPhone สิบสาม Pro แต่ไม่ค่อยได้เห็นความแตกต่างเลยมากเลยอ่ะดูดิโอเคอันนี้เป็นเลนส์ ultra wide เนาะเลนส์ ultra wide อันนี้ติดเขียวติดเหลืองอ่ะมันเหลืองเหลืองแบบเหลืองเหลืองอยู่นะ เห็นไหมส่วนอันนี้มันเขียวแบบ เขียวแบบถ้าถามว่าไหนดูดีกว่ากันผมก็ตอบยากว่ะมันดูดีทั้งคู่อ่ะเนี่ยต้นไม้เนี่ยก็ติดเหลืองเนี่ยอันนี้อันนี้ไม่เหลืองมาก แล้วแต่คนชอบอันนี้ แต่ถ้าถามว่าผมชอบไหนผมชอบสิบเอ็ดนะเว้ยอันนี้ผมผมไม่ได้อวยนะผมชอบสิบเอ็ดว่ะเออเดี๋ยวเราดูภาพต่อไปดีกว่า อู้อู้ อู้ detail เลยครับ เห็นไหม detail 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 นี่นี่ตัวใบไม้ เห็นไหม อันนี้มันจะเบลอๆนี่มันชัดนิดนึง หรือกูคิดไปเอง ให้ดูสี เห็นไหมมันติดเหลืองเนี่ย เนี่ย เหลือง เหลืองเต็มเลย เนี่ย เนี่ย ติดเหลืองมากเลย ส่วนอันเนี้ย เนี่ย อันนี้ไม่ค่อยติดเหลืองนะ ติดน้อย ติดน้อยกว่า มันก็ไออันบนติดเหลือง อันล่างมัน มันไม่ติด แล้วก็ภาพคม detail ดีกว่านะฮะ ซึ่งถามว่าผมชอบเนี่ย ผมก็ชอบอันล่าง แต่ถามว่าอันบนแย่ไหม ก็ไม่แย่นะ iPhone 11 อ่ะ มันก็ดูดี อันนี้เป็นโหมด Portrait ดูก็รู้แล้วว่าอันไหน สิบเอ็ด อันไหน สิบสาม นะฮะ ก็อันนี้ สิบเอ็ด แม่งเบอร์โคตรแย่เลย มือถือราคา ห้าพัน ยังถ่ายดีกว่า อันนี้ตัดเนียนนะ เออ เนียนอยู่ เนียนอยู่ เริ่มไม่เนียนแล้ว แต่เริ่มไม่เนียน <laughs> ตัดไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย มันหลุดมาเนี่ย เออ แม่งเริ่มไม่เนียน เห็นไหมเนี่ย ภาพต่อไป อันนี้เป็น Night Mode เนาะ อันนี้ อ่า ค่อนข้างเห็นผลต่างเลยเนาะว่า เอ่อ สิบสาม เนี่ย สิบสาม Pro มันจะมี detail ที่ดีกว่านะ เห็นไหม ดูดิ เนี่ย พวกใบอะไรเงี้ย detail ดีกว่า อันนี้มันซีกไปแล้วอ่ะ iPhone สิบ สิบเอ็ด อ่ะ โอเค ในโหมดเป็นภาพสุดท้ายด้วย เอ่อ เรื่องของ detail เนี่ย อืม ต่างกันไหมวะเนี่ย detail ตัวนี้ดีกว่าเนาะ สิบสาม Pro เนาะ ดีกว่า และสีเนี่ย สีอันนี้มันเข้มๆอ่ะ แบบโคตรเขียวอ่ะ เขียวขจีอ่ะ ส่วนอันเนี้ย อันนี้มัน เออ สีเขียวมันหลายเฉดเนาะ เออ อันนี้มันเขียวๆ มันเกือบๆจะเหมือนกันหมดอ่ะ โอเคครับ ภาพนิ่งก็จบไปแล้ว เออ เราไปต่องานวิดีโอกันเลยดีกว่า นี่คืองานวิดีโอของ iPhone ทั้งสองตัวนะครับ ก็ให้ดูสีสันนะครับ ก็มันจะเป็นยังไงเนาะ เรื่องของการสั่นเนี่ยเทียบไม่ได้อยู่แล้ว ไออีกตัวหนึ่งแม่งเซ็นเซอร์ใหญ่กว่า โอ้โห แบบใหญ่มากอ่ะ ผมไม่ดู อันไหนสั่นง่ายกว่ากันนะ ก็ดูเอา ซึ่ง iPhone สิบเอ็ด เนี่ยไม่สามารถสวิตช์เป็นเลนส์ Ultra Wide ได้นะฮะ ตอนเป็น โฟร์ เค หกสิบ คือต้องสวิตช์ สวิตช์เป็น โฟร์ เค หกสิบ ก่อนที่จะถ่ายอะครับ อันนี้คือข้อเสียมันเลยนะ แตกต่างกับ สิบสอง Pro ที่ เอ่อ สวิตช์เป็นเลนส์ Ultra Wide ได้เลยนะครับ ซึ่งดีมาก โอเคครับ มาอยู่ในช่วงของเลนส์ Ultra Wide เนาะ ก็การเก็บเสียงเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้รถกำลังผ่านหน้าบ้านผมเลยเนาะ เป็นไงครับ ให้ดูให้ดูสีสันอีกทีครับว่าสีสันเนี่ยแตกต่างจากเลนส์หลักยังไง ซึ่งเอ่อไอตัว สิบสาม Pro อาจจะโกงหน่อยๆนะครับ เพราะว่ามันมี auto focus ของ iPhone เอ่อ สิบ อ่า สิบเอ็ด เนี่ยมันไม่มี เนี่ย ผมต้องมาแตะจิ้มโฟกัสเอาเองนะฮะ iPhone สิบเอ็ด ลองดูกันสั่น ดูกันว่าอันไหนสั่น อ่า แย่กว่ากัน <laughs> นะฮะ โอเค อ่า คลิปในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอบคุณจริงครับที่รับชมคลิปนี้จนจบฮะ อ่า เรื่องบางเรื่องผมอาจจะไม่ได้เอามา วี เอส อ่า อย่างกล้องหน้า กล้องหน้าเนี่ย อ่า <laughs> มันผมสำหรับผมมันไม่ค่อยแตกต่างกับกล้องหลังเท่าไหร่นะฮะ อ่า ก็ถ้าบางอย่างผมยังตกหล่นอีก ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะฮะ เดี๋ยวผมมาตอบคำถามเนาะ ก็ไม่รู้จะได้ตอบคำถามหรือเปล่า เพราะว่าผมจะขาย iPhone สิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็หลังจากทำคลิปนี้นะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ จะเป็นคลิปอะไรก็รอชมได้เลยครับ ก็ สายโยนาระ